สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้พาชมสถานีรถไฟม.ธรรมศาสตร์รังสิตครับ สถานีนี้ถือเป็นสถานีย่อยนะครับ ที่อยู่ระหว่างสถานีเชียงรากและสถานีเชียงรากน้อยนะครับ จะอยู่ก่อนถึงม.ธรรมศาสตร์รังสิตและอยู่ก่อนถึงสถานีนวนครเล็กน้อยนะครับ สามารถเข้าได้ในทางย่อยๆนะครับ เส้นทางย่อยนั้นมาจากแยกทางเชียงรากนะครับ ที่จะตรงไปทางปทุมนะครับ แต่เลี้ยวขวาเลาะมาทางข้างทางรถไฟครับ บางคนอาจจะมองว่าแถวนี้เปลี่ยวและค่อนข้างอันตรายนะครับ แต่ก็ยังเห็นมีรถแล้วก็มีผู้คนเข้ามาสัญจรอยู่บ้างเป็นระยะครับ เหมือนจะเคยเป็นกองทิ้งขยะเก่าสมัยโบราณนะครับ แล้วก็เป็นทุ่งนาทุ่งหญ้าครับ เห็นมีฝรั่งมาออกเดินออกกำลังกายแล้วก็กายบริหารด้วยนะครับ สังเกตว่าราง3ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือจะสูงกว่าอีก2รางที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ทางเดินด้านซ้ายสุดนะครับ บันไดจะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ขณะที่ตรงกลางและตรงริมอีกด้านหนึ่งจะเปลือยนะ ช่วงแดดร่มลมตกก็น่าจะมานั่งห้อยขาชมวิวรถไฟก็น่าจะให้บรรยากาศที่ดีไม่เลวอยู่นะครับ ให้อารมณ์เหมือนรางขาดยังไงชอบกลนะครับ หรือว่างบหมด ตรงนี้ก็ไม่ทราบนะครับ เพราะเห็นว่าโครงการสร้างประมาณนี้สร้างมานานแล้ว ไม่รู้ว่างบมีเท่านี้หรือว่างบหมด หรือว่า เขามีแผนจะสร้างแค่นี้ก็ไม่ทราบได้นะครับ ถ้าคนตาบอดมาเดินก็ให้มีความรู้สึกอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ สถานีอยู่ค่อนข้างไกลม.ธรรมศาสตร์นิดนึงนะครับ ถึงจะเป็นสถานีย่อยแต่เชื่อว่านักศึกษาม.ธรรมศาสตร์แทบจะทั้งหมดนะครับ ก็คงจะไม่มาขึ้นรถไฟที่ตรงนี้กันหรอกครับ น้องๆที่มาที่มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ คิดว่าลงที่สถานีเชียงรากฟากนู้นนะครับ แล้วต่อรถมาน่าจะปลอดภัยกว่าครับ นอกจากความเปลี่ยวแล้ว ตรงนี้คิดว่าน่าจะหารถต่อไปยากนะครับ หรือจะเดินเข้ามอก็น่าจะไกลเกินไปนะครับ ป้ายม.ธรรมศาสตร์ก็จริงนะครับ แต่มองจากตรงนี้ไปยังมองไม่เห็นเลยครับว่ามหาลัยอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ กำลังคิดว่าที่นี่มีมุมที่วางขาตั้งกล้องค่อนข้างเยอะดีครับ ชาวต่างชาติก็มาออกกำลังกายที่สถานีแห่งนี้นะครับ ท่ามกลางแดดอ่อนๆนะครับ ในที่สุดก็เจอรถไฟขบวนแรกนะครับ ที่แวะมาจอดที่สถานีรถไฟม.ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนลงบ้างหรือเปล่านะครับ รถไฟขบวนแรกของวันนี้น่าจะเป็นรถไฟขบวนธรรมดานะครับ กำลังจะวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับ ถือว่ามาในจังหวะที่เกือบจะถ่ายไม่ทันเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัวแต่ถ่ายรีวิวเพลินไปหน่อยครับ และรถไฟก็จากเราไปอย่างรวดเร็วนะครับ 1ขบวนแรกและขบวนเดียวของวันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ รถด่วนผ่านไปขบวนนึงแล้วครับ น่าจะเป็นดีเซลรางด่วนพิเศษหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ด้านนี้จะเป็นชั้นล่างชั้นรางรถไฟนะครับ ฝรั่งที่มาออกกำลังกายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเรียบร้อยแล้วครับ เก็บรถไฟวิ่งผ่านไปผ่านมาได้ประมาณ 3 4 5 ขบวนแล้วนะครับ แบบไม่ตั้งใจครับ แต่ที่เจอวันนี้ล้วนแล้วแต่วิ่งในราง 1 แล้วก็ราง 3 นะครับ ยังไม่เจอรถวิ่งในรางกลางเลยนะครับ ไม้หมอนของรางนี่เป็นอิฐหมดเป็นปูนหมดแล้วนะครับ ถือว่าดูเป็นไม้หมอนใหม่ที่เพิ่งสร้างนะครับ ตรงกลางของสถานีจะมีทางเดินที่สามารถเดินข้ามได้นะครับ ที่เหลือจะเป็นรั้วกั้นระหว่างรางนะครับ สมัยนี้ไม้หมอนที่ทำด้วยไม้น่าจะหายากนะครับ ถ้าจะมีเหลือก็คงจะเป็นจังหวัดไกลๆนะครับ ที่ยังเหลือไม้หมอนที่เป็นไม้จริงๆอยู่ ราง 3ที่จะอยู่สูงกว่ารางที่ 1 และรางที่ 2 นะครับ จะอยู่ริมชิดกับชานชาลาอีกด้านหนึ่งครับ สถานีนี้จะว่าไปแล้วก็อยู่ห่างจากสถานีเชียงรากนิดเดียวนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากสถานีนวนครนิดเดียวอีกเช่นเดียวกันครับ นี่คือสะพานของสะพานลอยข้ามทางรถไฟในประเทศไทยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อยากแนะนำสำหรับคนตาบอดหรือคนพิการนะครับ เพราะว่าอาจจะเสี่ยงตกลงมาบาดเจ็บได้นะครับ จะว่าไปแล้วถ้าเกิดท้องที่หรือรัฐบาลแบ่งงบมาสร้างราวกั้นก็น่าจะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าหากว่าแดดไม่ออกนะครับ สถานีนี้ก็ถือว่าร่มรื่นใช้ได้นะครับ เสียดายไม่มีต้นไม้ใหญ่ๆมาเป็นบังร่มเงานะครับ รถไฟเงียบเสียงไปแล้วนะครับ สถานีก็กลับสู่ความเงียบเหงาอีกเช่นเดิมนะครับ เสียดายช่วงโควิดรถด่วนต่างๆ รถเร็วต่างๆ วิ่งช่วงกลางวันนะครับ เสียดายไม่ได้มาถ่ายนะครับ วันนี้ก็เลยเจอแต่รถดีเซลรางเป็นส่วน ลมพัดเย็นๆ แดดอ่อนๆนะครับ บรรยากาศกำลังสบายนะครับ ว่าก็หวังว่าขอให้เป็นวันดีๆของทุกๆท่านนะครับ แล้วรับชมกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ สงสัยไหมครับว่ารถเหล่านี้กำลังวิ่งไปไหนกัน รถขนหินด้วย นึกว่าหมดนะครับ ก็ยังมีรถไฟวิ่งผ่านมาเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เป็นรถขนหินครับผม ตื่นเต้น